เราทาน ของคุณเจี๊ยบเนี่ยแล้วพอตอนให้คีโมอ่ะแล้วมันก็คลื่นไส้อาเจียนแล้วทานของพวกนี้ไปแล้วมันอาเจียนออกมาเสียดายของอะสิ
แม่ ปัญหาคือผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยเวลาเข้าสู่กระบวนการรักษา แล้วมันจะเกิดอาเจียนตามที่แม่เข้าใจ วันนี้แม่ทานเจลเจี๊ยบลดภาวะสิ่งนั้นที่จะไม่ให้เกิดกับแม่ไง
ไม่เป็นแพ้แรงไงไม่ไม่อา
ใช่ ถ้าแม่กินเจลแล้วถ้าแม่ยังมีผลข้างเคียงเจี๊ยบจะให้แม่กินทำไมอ่ะก็ไม่ต้องกินใช่ไหมเพราะฉะนั้นให้แม่กินเนี่ยเพราะว่าเจี๊ยบต้องการให้แม่เนี่ย ไม่มีผลข้างเคียงแม่ต้องรู้ก่อนว่าผลข้างเคียงมันเกิดจากอะไรแม่รู้ไหมว่าผลข้างเคียงกับอาการอาเจียนไม่มีแรงมึนศีรษะเอ่อเอ่อปวดหัว ไม่มีเอ่อเดินไม่ไหวแม่รู้ไหมมันเกิดจากอะไร มันเกิด
มันเกิดจากยาคีโม
ใช่ถูกว่ามันเกิดจากยาคีโมแล้วยาคีโมมันทำอะไรกับร่างกายเรามันถึงได้เป็นแบบนั้น ยาคีโมไปทำร้าย ระบบหลอดเลือดเม็ดเลือดขาวกลุ่มเลือดทั้งหมดก็คือเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเกล็ดเลือดให้ต่ำนั่นเอง
นั่นน่ะ
พอเม็ดเลือดพวกนี้ต่ำ อาการของแม่ผลข้างเคียงหรือเอฟเฟกต์จากการที่ภูมิต้านทานของแม่ต่ำก็เลยมีอาการจากคีโมทำให้อาการเหล่านี้เกิดขึ้น ฉะนั้นเวลาที่เจี๊ยบให้แม่ทานเจลจะไปช่วยเพิ่มภูมิต้านทานไปประคองภูมิต้านทานของแม่ไว้ไม่ตก
ใช่
ในส่วนของคีโมทำร้ายเซลล์มะเร็งก็ทำไปแต่ส่วนเซลล์ดีของแม่นะไม่แย่ไม่ช้ำ แม่จะมีอาการไหมก็ไม่มีอาการนั่นเองค่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่เจี๊ยบจะให้แม่ทาน คุณแม่ก็ทานตามที่เจี๊ยบแนะนำเท่านั้นว่าจะทานอะไรเวลาไหนช่วงไหนเดี๋ยวเจี๊ยบจะส่งไลน์ไปบอก นะคะ
ค่ะ
อ่าคุณแม่โอเคไหมแล้วก็หนังสือที่เจี๊ยบจะส่งให้คุณแม่มีเวลานั่งอ่านนะอ่านนะคะแล้วก็สิ่งที่คุณแม่จะต้องปฏิบัติตัว
ค่ะ
สำคัญมากอันนี้เดี๋ยวเจี๊ยบจะส่งไลน์ไปให้ด้วยแต่เจี๊ยบจะบอกแม่เบื้องต้นหนึ่ง เพราะผู้ป่วยเนี่ยทุกคนพอเวลาแข็งแรงขึ้นแล้วเวลาไปรักษาแล้วร่างกายเราแข็งแรงขึ้นมักจะล้านลาใช้ชีวิตปกติ ใครชวนไปไหนฉันก็ไป ฉันก็จะไปเดินตลาดฉันก็จะไปเดินห้างสรรพสินค้าฉันก็จะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อห้ามที่แม่จะต้องหยุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในช่วงที่แม่จะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษา แม้
ค่ะ
แม้แม่แข็งแรงดี ก็ไม่ควร เพราะอะไรเพราะแม่มีปัญหาเรื่องปอด ถ้าแม่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เจี๊ยบบอกมาทั้งหมด ปอดแม่จะยิ่งช้ำ
ค่ะ
และเมื่อปอดแม่ช้ำ จะเกิดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายแม่ก็คือการติดเชื้อในกระแสเลือดในขณะที่ แม่ไปอยู่โรงพยาบาลหมอก็เอาไม่อยู่ข้อนี้สำคัญมาก
ไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้เลยเหรอ
ถูกต้องค่ะ ช่วงจะบอกแล้วว่าช่วงรักษา
อ๋อ
ช่วงที่แม่ต้องรักษา แม่ลองนึกถึงดี ถ้าแม่ไม่ทานเจลอะ ถ้าแม่ไม่ทานเจลแล้วแม่ต้องรักษา แม่จะไปไหนได้ไหม แม่จะไปไหนได้ปะ
อ่า
แม่ไปไหนไม่ได้หรอก เพราะว่าแม่แทบโทษนะคะ แม่แทบจะคลานเดินอะ แม่แทบจะคลานแล้วว่าแม่จะไปไหนได้ยังไง
ค่ะ
ฉะนั้นพอเวลาที่แม่กินเจล
ค่ะ
แม่จะไม่เป็นแบบนั้นน่ะ แต่พอแม่ไม่เป็นแบบนั้น แม่ก็จะใช้ชีวิตเหมือนปกติ ซึ่งเจี๊ยบมาบอกแม่ไว้ก่อนไง ว่าห้ามอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันอันตรายมากนะแม่รู้เปล่า ร่างกายของเราปอดสำคัญมาก เหนื่อยหน่อยเขาก็หนัก เหนื่อยหน่อยร่างกายก็ทรุดแล้ว พอเวลาที่เวลามีอะไรขึ้นกับปอดอ่ะ เวลาเหนื่อยหน่อยแม่ก็ทรุด ภูมิต้านทานตกแม่ทรุด แม่ไม่รู้ตัว และแม่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันคือเกิดขึ้นจากสิ่งที่แม่เป็น แม่นึกออกไหม
ค่ะ
แต่เจี๊ยบอะรู้ไง เจี๊ยบก็เลยบอกแม่ก่อนไง เพราะว่าเจี๊ยบกลัวว่าแม่จะไปทำสิ่งนั้นไง งั้นถ้าเกิดว่าแม่ทำสิ่งนั้นเนี่ย
ค่ะ
แม่ต้องรับความเสี่ยงเอาเองนะ เพราะถึงวันนั้นถ้าแม่น็อกขึ้นมาแล้วเข้าสู่โรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
ใครเอาเจลไปให้แม่กินไม่ได้นะ และถ้าแม่กินเจลไม่ได้แม่ไม่ได้กลับบ้านแล้วนะ แล้วยิ่งตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
พอเวลาไปไปนอนอยู่โรงพยาบาลนะใครก็เยี่ยมไม่ได้นะ แม่ต้องเซฟรักษาตัวเองให้การรักษามันจบไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
ให้การรักษามันจบไปก่อน แล้วการดูแลเรื่องของปอดเนี่ยมันดีขึ้นมาก่อน เจลช่วยได้อยู่แล้ว แค่แม่ต้องปฏิบัติตัวร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะดูแลเขา ฮะ
ค่ะ
นะคะ ตามนั้น
อ่า
เออ แล้วก็สองก็คือกินอาหารที่ดีและมีประโยชน์ พยายามทำอาหารให้สะอาด ห้ามกินอาหารค้างคืน ซื้ออะไรมาใส่ตู้เย็นไว้
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นเอามาเวฟ เลิก ไม่ ทั้งสิ้น กินอาหารเฉพาะอาหารร้อนที่ทำสดสดร้อนร้อนๆ
ค่ะ
เดี๋ยวนั้น ทานเดี๋ยวนั้น
ค่ะ
อันล้างมือเป็นเรื่องปกติหลักโภชนาการเรื่องนี้จะเชื่อว่าแม่พอทำได้อยู่แล้ว
อ่า
อ่า
ค่ะ
นะคะ แล้วก็สามก็คือ แม่จะกินยาอะไร เช่นยาแก้ปวด ยาแก้อะไรก็แล้วแต่ แม่ต้องกินในขณะที่อยู่ในความดูแลของแพทย์
ค่ะ
แม่จะไม่ไปซื้อยา ไม่ไปซื้อสมุนไพร ทุกชนิดกินเองเด็ดขาด
ค่ะ
ฉะนั้นณวันนี้แม่จะไม่มีอาหารเสริมอะไรแล้ว ถ้าแม่จะกินได้ เจี๊ยบแนะนำให้แค่น้ำมันปลา น้ำมันปลา อ่า ค่ะ นะคะ
ค่ะ
มาขายแม่บอกเอ้ยเนี่ยกินจีมันดีนะ นู่นนี่นั่นไม่กินเลยค่ะ นะคะ มันจะมีผลทำให้โพแทสเซียมในร่างกายของแม่สูง และเมื่อโพแทสเซียมสูง แม่ไปรับคีโมอยู่แล้ว มันมีผลต่อไตอยู่แล้ว แล้วแม่ไปทำให้โพแทสเซียมสูงอีก มันจะยิ่งวิ่งลงไปสู่ไต กลายเป็นแม่จะได้ โรคอีกโรคหนึ่งมาคือโรคไตทีนี้โอ้โหทีนี้ปวดหัวมาหันมาหันตะภัยร้าย โจมตีแม่เลยนะคะ แล้วก็ฝึกในการใช้ฝึกในการฝึกสมาธิในการไม่เครียด
ค่ะ
พยายามควบคุมสติสมาธิในการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแล้วก็นอนให้นอนให้หลับพักผ่อนให้ได้ แต่เรื่องนอนเนี่ยเจ๊ไม่ค่อยห่วงแล้วพอกินเจลแต่เจี๊ยบจะห่วงเมื่อแม่ไม่ได้กินเจลเพราะว่าไอ้ไอ้นอนอาการนอนไม่หลับเนี่ยแม่ต้องเป็นแน่ๆเวลาที่แม่เข้าสู่กระบวนการรักษา มันเป็นมาจากยาแต่พอแม่ได้ทานเจลแล้วแม่ก็จะ
มัน อยู่แล้วทุกวันนี้มันก็นอนไม่หลับอยู่แล้วมันเป็นโรคนอนไม่หลับมาตั้งแต่ไหนอะไรแล้วมัน
อ่า ฉะนั้นตน
นอนหลับยากเป็นคนที่หลับยาก
อ่า อ่าแต่ว่าในเจลเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะทำให้แม่หลับง่ายขึ้นนะการนอนหลับยากของแม่อาจจะมีอยู่แต่ ในช่วงที่แม่หลับลงไปปักหลับลงไปเนี่ยแค่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงมันจะเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพสำหรับแม่มากขึ้นกว่าแต่ก่อน แม่จะสังเกตเห็นได้ว่าหลังจากนี้แม่จะสดชื่นขึ้นร่าเริง แม่จะไม่อ่อนเพลียไม่หงุดหงิดง่ายนะคะจากการทานเจลแล้ว โอเค อันนี้คือทั้งหมดที่จะเล่าให้ฟังแล้วหลังจากนั้นเจี๊ยบก็จะคุยกับแม่ทาง
ค่ะ
ทางไลน์ต่อไปนะคะ
ค่ะ
อ่าแม่มีคำถามอะไรไหมคะ
ไม่รู้จะถามอะไร
อ่าไม่รู้จะถามอะไร
ไว้มีแล้วค่อยถามกันแล้วกัน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ